คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop YADAGamecenter คิดถึงร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้อง YADAGamecenter เท่านั้นนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับสำหรับ Anime Adventure แล้วก็ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ2 map นี้เป็น2 map Tower Defense ยุคแรก ๆ ของเกม Tower Defense ของ Roblox นั่นเองอะเนาะจริง ๆ แล้วมันมีตัว Tower Defense อื่นๆอีกมากมายที่มันไม่ใช่ Anime เนี่ยแต่ผมจะไม่ขอหยิบยกมาพูดแล้วกันนะครับ แต่ว่า Anime Defender นะครับแล้วก็ Anime ไม่ใช่ Anime Defender Anime Adventure นะครับแล้วก็ Anime Van อ่ะกูจะไป Vanguard ให้ได้เลยนะฮะAnime Adventure เนี่ยแล้วก็ Anime All Star Tower Defense นะครับคือทั้งสองแบบนี้เนี่ยมันเป็น 2 บุกเบิกเนาะซึ่งหลายๆคนก็มักจะเล่น All Star กันมาอยู่แล้ว แต่ก็จะมีหลายๆคนที่มาเล่น Anime Adventure แล้วกันเนาะคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาพาชวนทะเลาะแต่อย่างใดนะครับแต่จะพามาพูดถึงครับว่า Anime Adventure เนี่ยมันใกล้จะเปิดแล้วไม่รู้วันไหนนะครับผมใช้คำว่าใกล้แล้วกัน ก็อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ ในสิ้นปีนี้ให้กับทุกคนได้เล่นนะครับในช่วงวันหยุดยาวนะครับพักผ่อน New Year นะครับหรือว่าจะเป็น 25 นี้หรือเปล่า 26 เรา 25 เขาหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าได้มีการเคลื่อนไหวต่างๆนานานะครับของตัว Developer นะครับหรือว่าตัวโกมูนั่นเองเรียกว่าเป็น owner ละกันเนาะสำหรับ Anime Adventure นะครับส่วน All Star Tower Defense เนี่ยก็ยังคงเงียบอยู่แต่เขาบอกว่า this winter เนาะก็หมายความว่าหน้าหนาวนี้นะครับซึ่งหน้าหนาวเขาของหน้าหนาวเราเนี่ยแล้วก็หน้าหนาวเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะหลายๆคนน้องๆ เด็ก ๆ อาจจะคิดว่าโลกนี้คือประเทศไทย ประเทศไทยหนาวคือต้องหนาวกู้นอนทุกคนทั้งโลกต้องนอนตามอะไรเงี้ยคือ เข้าใจครับว่าน้องๆอาจจะยังไม่โตมากพอที่จะเข้าใจในเรื่องพวกนี้เอาเป็นว่า คือเวลาบ้านเขาช้ากว่าเราเนาะก็คือเขาอาจจะไม่ได้ปรับเวลาแหละอ่ะพูดงั้นแล้วกันนะก็คือเอาง่ายๆ คือไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมากหรอกเอาเป็นว่าเขาเปิดช้ากว่าเรานะครับเวลาเขาไม่ตรงกับเราคือเขาไม่ได้ไขนาฬิกาให้มันตรงกับเรานั่นเองเนาะคือประเทศเขาพระอาทิตย์มันตกช้ากว่าบางทีก็ขึ้นช้ากว่าประเทศไทยเราละกันเนาะประมาณนั้นนะเนาะคือเขาแบบคือไม่เท่าประเทศไทยอ่ะประเทศไทย the best ที่สุดแล้วนะอ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะไม่แขวะไม่ขิงไม่นู่นนั่นนี่ละกันนะฮะคือตัว Anime Adventure เนี่ยถ้าเรานะครับมาไล่เลียงดูนะครับคือเรียกว่าถ้าคนที่ตาม Anime Adventure จริง ๆ และตามตัว announcement นะครับหรือตัวใน Discord จริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าผู้เล่นยุคบุกเบิกละกันเนาะไม่ใช่ผู้เล่นสมัยนี้ที่เขาไม่ได้ตามอะไรจะตามแต่เฮ้ยพี่ครับเปิดเมื่อไหร่ครับพี่ครับเปิดเมื่อไหร่คือเนี้ยผมก็ไม่รู้นะ ถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ทราบจริงว่าเปิดเมื่อไหร่ก็คือรออย่างใจจดใจจ่อละกันเพราะช่วงนี้ผมเองก็เล่นเกมไม่เหลี่ยมแล้ว live stream เองเนี่ยเรียกได้ว่า Roblox ผมไม่ได้จับเลยนะครับเกม Tower Defense อื่นๆต่างๆนานาผมเองก็ไม่ได้จับเช่นกันนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะก็ ตามนั้นไปเล่นเกมไม่เหลี่ยมซะเยอะนะครับ คลิปก็ไม่ได้ทำ live stream ก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เอาง่ายๆคือติดเกมอื่นแบบงอมแงมเลยนั่นเองอะเนาะอ่ะแน่นอนครับ ตัวโกมูเนี่ยเขาแทบจะไม่โพสต์อะไรเลย หรือว่าสคริปต์สเตย์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่โพสต์อะไรเลย ถ้ามันไม่สำคัญจริงๆนะครับ เปรียบเทียบเหมือน Anime Vanguard เนาะคือตามนั้นเลยนะครับ ถ้าเราดูจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเขาจะประกาศเฉพาะอะไรที่มันสำคัญสำคัญเท่านั้น และแน่นอนครับ map นี้ผมเคยพูดใน live stream ไปแล้วเนาะว่าเขาทำการอัปเดตทุกๆ 2-3 สัปดาห์ตลอดเลยนะครับ สามารถไปย้อนดูที่ Anime Adventure Info หรือว่า Wiki ที่ YouTube ได้เลยหรือว่าที่ Google ก็ได้นะครับ อันนี้มีบอกอยู่แล้วว่าเขาอัปเดต patch นี้ patch นี้ patch นี้วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่คุณสามารถย้อนดูได้เลยครับเขาจะอัปเดตทุกๆ 2-3 สัปดาห์ซึ่งไม่เคยอัปเดตแบบนานเป็นเดือนอะไรไม่มีนะ คุณลองไปดูได้เลยนะครับ เพราะว่าใน live stream ต่างๆนานา ผมก็ live stream ไปบอกได้เลยว่าเขาอัปเดตบ่อย แล้วก็ถี่มันมีคอนเทนต์ทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อแล้วมีอะไรให้เล่นอย่างมากมายนะ ไม่เหมือน Vanguard ที่น้องๆรักน้องๆชอบกันนะเนาะที่แบบ โอ้โห map ดีมาก เรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง Anime Adventure แล้วก็ All Star Tower Defense นะครับว่า map ต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างอะนะ เรามาดูกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ map ที่น้องๆรักน้องๆชอบแล้วกันนะ ซึ่งถามว่าผมรักผมชอบไหมผมก็รักผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ผมชอบแค่อัปเดต release หรือว่าอัปเดตที่มันปล่อยออกมานั่นเองอะเนาะเพราะผมบอกแล้วว่าทุก map เนี่ยผมไม่ได้อวยจนเกินเหตุ แล้วก็ไม่ได้ชอบจนเกินเหตุ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับแต่ละอัปเดตมันก็ นั่นแหละตามแนวทางของมันไปอะเนาะแต่ละอัปเดตดีก็บอกว่าดีห่วยก็บอกว่าห่วย ผมไม่ใช่คนที่แบบอุ้ยเรารักนะเราเป็นผู้คนเราเป็น All Star Tower Defense คือใครก็ได้ห้ามมาแตะเกมของฉันอะไรเงี้ยคือไม่ใช่เด็กกระโปงนะครับคือเราก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้าว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดีเราสามารถที่จะวิจารณ์และพูดมันออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันดีไม่ดียังไงเอาง่ายๆว่ามันต้องมีคนที่ไม่ชอบผมอยู่แล้วแหละครับที่ผมออกมาพูดในความเป็นจริงที่น้องๆเขารับกันไม่ได้นั่นเองอะเนาะอ่ะแน่นอนครับตอนนี้คนเล่น Anime Vanguard นะครับเกมสนุกมากเลยนะครับ คนเล่นอยู่ 8,000 กว่าคน จะบอกว่ามีบอทมีโปรมีสคริปต์ไหมอันนี้ไม่รู้แล้วกันนะครับ ก็ไปพูดคุยเอาเอง ซึ่งถามว่าผมเล่นไหม ผมเลิกเล่นไปหลายสัปดาห์แล้วครับ คือแค่ขึ้น live stream อ่ะก็คือแค่นั้นเลยนะครับไอรีลงรีโลที่เหลือใน ID เนี่ยก็คือไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้เลย เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับตามนั้นนะเนาะก็เรียกได้ว่ามันต่อไม่ติดแล้วนะครับสำหรับ map นี้คือจะบอกว่า gameplay มันสนุกไหมใช่ครับมันสนุกมันต้องแยกแยะเนาะ gameplay มันสนุกทุกอย่างมันดูดี แต่อัปเดตครั้งหนึ่งเนี่ยมันเอาคอนเทนต์ต่างๆนานาเนี่ยเข้ามันน้อยมากนะครับมันก็เลย เชื่อมต่อความสนุกของผมไม่ได้นั่นเองครับเอาง่ายว่าเราแก่แล้วแหละเราหัวงอกแล้วอ่ะเราก็เลยไม่ได้มี ความสนุกกับ map ที่มันไม่ได้มีความต่อเนื่องอะเนาะเพราะว่าผมเองก็เล่นเกมมือถือมาซะเยอะนะครับเขาก็จะมีการอัปเดตแบบรายสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที14 วัน 21 วันอะไรเงี้ยซึ่งมันแน่นอนแล้วระหว่างนั้นที่มันรออัปเดตเนี่ยมันมีอะไรทำเยอะแยะมากมายนะครับทำให้เราสามารถติดแล้วก็อยู่กับเกมมันได้เรื่อยๆมันไม่ได้แบบ Tower Defense นะตอนนี้ที่เล่นกันทุก map อะครับมันก็จะแค่ลงดันลง portal วนด่านวนด่าน ผมว่ามันน่าเบื่อเกินไป ถ้าย้อนกลับไปตอน Anime Adventure เนี่ยถามว่ามันก็เป็นเหมือนกันนะถามว่าสนุกไหมก็ใช่ไงมันสนุกผมไม่ได้อวยนะมันสนุกเพราะตอนนั้นมันเป็นรูปแบบที่มันเหมือน All Star แล้วมันก็มีเพียงแค่2 map แต่ณตอนเนี้ย มันมีเยอะเกินไปนะครับ มันเยอะจนน่าเบื่อน่ารำคาญเลยแหละครับ เพราะว่าวนๆอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ Anime Vanguard ก็เป็น map หนึ่งที่เขาจะพยายามพูดว่า เฮ้ย map เราดีที่สุดนะ ทุกคนเล่นเนี่ยจะต้องชอบมากแน่ๆ ใช่ผมเข้าใจนะว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเล่น Tower Defense ใหม่เนี่ยก็อาจจะชอบไปก็ตาม แต่ผมเนี่ยเล่นมานานแล้ว แล้วก็จับมาหลาย map จนเรียกได้ว่าเอียนนะครับเอียนแล้วก็เอือมแล้วก็รู้สึกเบื่อ map Tower Defense ทุกๆ map เลยนะตอนนี้คือมันเล่นจนเบื่อ map ใหม่มาเข้ามาก็ story เหมือนกันถูกไหมเออ story ลุยนาเมกลุยนู่นนั่นนี่เหมือนกัน6 act เปิด Legend Stage เปิด Raid เปิดนู่นนั่นนี่ Infinity อะไรเงี้ยมันเหมือนกันหมดเลยจนความสนุกหรือว่าความแปลกใหม่ของ map มันไม่มีอะเนาะนี่คือ Anime Vanguard ที่คนมีอยู่ 8,800 refresh สักรอบหนึ่งแล้วกันเหลืออะไรละ เออ ก็ประมาณ 8,800 เนาะ ต่อมานะครับ Anime Realm นะครับ map ที่เด็กเบียว AA ละกัน แต่เป็นเด็กเบียวที่ มั่วนะครับ มั่วมั่วว่าเป็น AA ละกันนะสำหรับผมเนี่ย <coughs> ก็ต้องพูดว่าเป็นผู้เล่น AA ยุคบุกเบิกละกันเนาะ แล้วผมพูดเลยว่าเกมเนี้ยมันเหมือนเสื้อผ้าที่มันสวยอะ่ะ เออ แต่ว่าข้างในใส่ไปแล้วแม่งคือแบบว่าหมักมุยหมักมุยหมามุยละกัน เออ หมามุยนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใส่ไปแล้วมันคันอ่ะ คือมันไม่ใช่อะครับ คือเรียกได้ว่ามันก๊อปปี้มาทั้งดุนเนาะ แล้วก็เรื่องข่าวฉาว map นี้นี่มันเยอะมาก มันจะเป็น dev copy code นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะมีการค้างเงินอะไรอย่างเงี้ย เออ คือผมรู้ตั้งแต่ dev ปากแซบหรือว่ามีคนที่เป็นเบื้องหลังเนี่ย เออแบบไปก๊อปปี้แบบนี้มาแล้วก็ไปมีเรื่องกับ AA ก่อน AA เปิดอะไรก็คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลเหตุละกันนะลองมาพูดได้แต่ว่าถามว่ามีหลักฐานไหมผมไม่มีครับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งละกันนะ แล้วแต่คนฟังละกันนะเนาะก็เป็นว่าแบบนี้ผมเองก็ไม่ได้เล่นเช่นกันนะ เพราะว่าเล่นไปแล้ว มันไม่ได้มันก็เหมือนแบบ AA คุณเข้าใจปะคือมันเหมือนเด้เลย แต่มันไม่ใช่ AA อะแค่นั้นเอง จบคือความสนุกไม่ใช่ การเล่นไม่ใช่ skill ไม่ใช่นะครับ ความหน่วงความตีเป็นฮิตนะครับ หรือแม้แต่การอัปเกรดที่ make sense ไม่ใช่เลย ไม่มีอะไรเหมือนสักอย่างนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Anime Reborn นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะสำหรับเกมนี้นะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าถามความสนุกเนี่ยในณทั้งหมดทั้ง map Anime Tower Defense ที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยผมให้ Vanguard สุดๆแล้วแต่แค่ว่า Anime Reborn เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆ Anime Last Stand ที่เขาอัปเดตมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆของ Anime Last Stand แล้วกันเนาะแล้วก็ดูดีกว่า Anime Vanguard ด้วย แต่ก็ความชอบความสนุกความสีสัน skill หรืออะไรแล้วแต่เลย แล้วแต่คนชอบเลยนั่นเองครับสำหรับผม map นี้ก็เป็น map หนึ่งที่เหมือน All Star เหมือน Anime Last Stand ที่มันไม่ได้มีความแบบเป็น unique ของ map ตัวมันเองนั่นเองเนาะก็แล้วแต่คนชอบสำหรับผมเองก็ไม่ได้เล่นแล้วเช่นกันนะเพราะว่ามันต่อไม่ติดครับมันคือคอนเทนต์มันอัพมาเยอะเกินไปเห็นปะน้องๆก็บอกเนี่ยพี่มึงอัพมาเยอะเกินมึงก็บ่นอัพมาน้อยเกินมึงก็บ่นไม่อัพมึงก็บ่นอัพเร็วมึงก็บ่นมันไม่ใช่ไงคือ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปตามวัยอะเนาะแล้วเกมมันเยอะเกินแล้วยิ่งเราจับ Tower Defense หลายๆ map เนี่ยมันตามไม่ทันจริงผมก็เลยต้องเลือกจับสัก map หนึ่งนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจเนาะ Tower Defense เนี่ยมันกลับมาเนาะในตัว Anime Adventure แล้วก็ตัว All Star เนี่ยแล้วผมจะไปจับ map พวกนี้ทำไมอ่ะจะบอกว่าเล่นรอแล้วจะเราไปเสียเวลาเล่นรอมันไปเพื่ออะไรอันนี้คือส่วนตัวผมนะผมจะเสียเวลา เล่น map พวกนี้รอมันไปเพื่ออะไร ถ้าในเมื่อ AA มันจะมาแล้ว All Star จะมาแล้ว เราก็พักผ่อนให้เต็มที่ ไปเล่นเกมอื่นซะ ไปเล่นเกมเตะบอล ไปเล่น Blue Lock ไปเล่นเกมตกปลา ผมว่ามันยังโอเคกว่า เพราะว่า Tower Defense คุณเล่นไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวคุณเล่นไปคุณจะรู้สึกเสียดาย อันนี้แล้วแต่คนนะ คือในส่วนตัวผมคือผมไม่เล่นเลย ผมปล่อยเลย เพราะว่า2 map นั้นมันประกาศจะกลับมาแล้วอะแล้วเราจะกลับมาแล้วเราจะเล่น map ที่เราจะยังไม่รู้จะลงหลักปักฐานที่ map ไหนอะถ้าในเมื่อ All Star เจ้าตัวหมาเด้าหรือว่ามาดาโอะเนี่ยก็จะกลับมาทำไม่ใช่ฟุตตี้นะฟุตตี้ผมนี่คือขี้ตีนอ่ะเอออันนี้ขออภัยน้องๆที่รักฟุตตี้ด้วยนะ แต่คือแบบฟุตตี้นี่คือสำหรับผมมันคือขี้ตีนมากๆอ่ะมันทำให้ map มันพังมันทำให้ map ของมาเด้ามันพังของมาดาโอะมันพังอ่ะผมเลยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยถ้ามาดาโอะมันกลับมาช่วยทำหรือมันกลับมาทำ map หรือมีส่วนร่วมใน map เนี่ยผมจะดีใจมากๆเพราะว่าฟุตตี้เนี่ยสำหรับผมหมาไม่แดกจริงๆนะครับยิ่งเล่นยิ่งน่าเบื่อนะครับแล้วก็แน่นอนครับ2 map ที่ยังจับอยู่ก็คือ All Star Tower Defense แล้วก็ตัว Anime Adventure นั่นเองเนาะเพราะแต่ก่อนผมก็จับ2 map นี้ตลอดแต่ว่าพอฟุตตี้มันทำน่าเบื่อเราก็เลยเลิกจับไปแต่ว่าตามอัปเดตไปเรื่อยเนาะอ่ะนี่ก็คือ Anime Reborn แล้วกันเนาะก็มันไม่รู้สิ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ Developer ของทุกๆ map เนี่ยเขาก็ไปไปมาๆของทุกๆ map อะเนาะสุดท้ายก็หลายๆคนก็ไป AA แล้วไป All Star แล้วนะสำหรับ Developer นะแล้วตอนนี้นะที่ทราบกันนะเนาะก็คือทิ้ง map ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรียมแวนการ์ดหรืออะไรเงี้ยคือทิ้งกันไปหมดเลยนะครับเพราะว่า map กูมาแล้วอะเออเรียบร้อย นะฮะต่อมาครับ All Star Tower Defense ครับ map ที่น้องๆรักน้องๆชอบต้องพูดอย่างนี้ละกันเพราะว่าเป็น map ที่คนไทยนะครับรักมากๆ แล้วก็หวงแหนสุดๆนะเนาะก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับมันเป็นตอนนี้มันเป็น map ของฟุตตี้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่า owner เนี่ยก็ยังคงเป็นเจ้าตัวหมาเด้าอยู่หรือว่ามาดาโอแต่แค่ว่าเขาแบ่งส่วนแบ่งให้ฟุตตี้ไปซะเยอะนั่นเองนะและการกลับมาในครั้งนี้เนี่ย All Star Tower Defense เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น new game เลยนะครับเป็น new game นะไม่ใช่ news ในเกมนะครับเป็น new game เลยก็คือเป็นเกมใหม่นั่นเอง ก็คือมันก็คือ Tower Defense นั่นแหละ เหมือนกับ remodel ทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเขาน่าจะรู้แล้วว่ามันมีอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีบ้างนะครับ สิ่งที่เขาจะต้องคัดมาสิ่งที่ผู้เล่นชอบ หรือไม่ชอบ ก็ต้องมาดูกันว่า All Star Tower Defense ครั้งนี้เนี่ยจะมี trait reroll ให้ผู้เล่นสุ่มหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่มีสำหรับผมเองเนี่ย Tower Defense All Star Tower Defense เนี่ยถ้ามันไม่มีมันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะเพราะว่าคุณไม่ต้องแข่งขันคุณไม่ต้อง pay to win ไงผมว่ามันสนุกในแบบของมันเองอยู่แล้ว แต่แค่ว่าของมันเฟ้อเกินไป ผมคิดว่าเขาน่าจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนให้ของไม่เฟ้อหรือว่าความสนุกของ map หรือว่าสกง skill มีการปรับเปลี่ยนจากการตีฮิตเดียว ตัวละครแค่จ้องมองก็ตายและเอฟเฟกต์เพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามอนตัวละครคอขาดแล้วยังวิ่งต่อได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่าอันนั้นเป็น UI เก่าแล้วนะจะให้มานั่งแก้หรือว่ารื้อตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ยากเนาะสิ่งที่ทำง่ายสุดเลยคือทำใหม่ตั้งแต่ต้นเพราะว่ารู้แล้วเนี่ยถ้าจะให้มานั่งแก้นั่งแก้นั่งแก้ทีจุดอะมันเหนื่อยนะครับลบแล้วเป็นกระดาษใหม่ๆสะอาดสะอาดแล้วเริ่มใหม่ผมว่าบางทีมันง่ายกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่อย่างน้อยคุณมี plan แล้วว่าคุณจะทำอัปเดต 1 2 3 4 5 6 7 8ยังไงนะครับผมว่าเนี่ยมันดูง่ายกว่าก็คือ reset เหมือน reset จักรวาลไปเลยมันเริ่มใหม่แต่ต้นมันดีกว่าเนาะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะเจ๋งนะสำหรับ All Star ใหม่นะครับที่จะมาเร็วๆนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับตัว Anime Power นะครับก็รุ่มๆดอนๆจะตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับ สุดท้ายก็กลับมาคนแม่งเล่นเยอะกว่า All Star แล้วก็เล่นเยอะกว่าหลายๆ map ด้วยเรียกได้ว่า 2,000 กว่าคนเนี่ยไม่แย่นะ เป็นเกม Tower Defense นะครับ RNG ที่ไม่แย่เลย หลายๆ คนก็กลับไปเล่นแบบนี้ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมเองก็ที่มาพูดเนี่ยเพราะว่าเห็นมัน map มันจะตายหรือไม่ตายเนี่ยแล้วมันก็กลับมาจนได้นะครับใครที่จะเล่นก็ลองไปเล่นดูเป็น map Tower Defense RNG อะเนาะ RNG ก็คือ Random Number Generate หรือว่าเป็น map ที่แบบว่าสุ่ม buff โดยการที่แบบคล้ายๆพวกยูนง unique อะทุกคนน่าจะรู้เนาะ RNG มันคืออะไรคือมันแบบมันสุ่มพวกแบบ skill ต่างๆนานาสุ่มแบบค่อนข้างเหนื่อยประมาณว่า1ในล้าน1ในแสน1ใน10ล้าน1ในจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย1ในร้อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะ ต่อมาครับ Anime Defender แบบนี้ก็ มันก็ใกล้เคียงกันกับแบบนี้เนาะ Anime Defender กับ Vanguard ผมว่ามันไม่ได้ตายนะ แต่แค่ว่าผู้เล่นเนี่ยมันจะมีผู้เล่นที่แบบจริงจังเลยแหละที่แบบอยู่ในแบบนี้เลยแบบกูไม่อยากย้ายเลยเว้ย Tower Anime Defender เนี่ยถือว่าเป็น map ที่มันดีที่สุดแล้วนะครับด้วยมุมมองผมนะ ดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่ Anime ถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่า Anime Defender ก็ตามนะครับ แต่มันไม่ใช่ Anime ไง ซึ่งถ้าทุก map ที่เป็น Anime หมดเลยอะโดน delete หรือว่าโดนลิขสิทธิ์ไอแบบเนี้ยรอดนะ ผมจะบอกให้เลยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบละกันนะครับ ตามนั้นก็ลองไปเล่นดู ซึ่งผมเองก็เลิกเล่นตั้งแต่อัปเดต1อัปเดต2เพราะเหมือนเดิมครับ เกมมันไม่มีอะไรสนุกเลย อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่สนุกทุกคนทั้งโลกต้องไม่สนุกตาม ไม่ใช่นะ คือผมเล่นแล้วมันไม่หนุกจริงๆ คือเกมมันลื่นไหลมันใช่แหละครับ แต่มันเล่นแล้วมันน่าเบื่อมาก มันเป็นเกมที่น่าเบื่อกว่า คุณคิดนะ เกมเนี้ยกับ Toilet Skibidi อะไรก็ตามนะครับ Toilet Tower Defense เนี่ย ผมยังรู้สึกว่า Toilet Tower Defense ยังมีลูกเล่นหรือว่าอะไรอย่างงี้เยอะกว่าเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันง่ายมาก โอเคหลังๆ อาจจะเล่นได้สนุกมากขึ้นเลยแหละ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมครับ มันต่อให้ผมเล่นสนุกไม่ติดแล้ว เข้าใจปะมันก็คือแบบก็ผมเลิกเล่นแล้วอะผมก็ไม่กลับไปเล่นแล้วผมก็พูดไปแล้วว่าผมจะไม่กลับเล่นเกมนี้ก็ไม่กลับจริง ๆ แต่ถ้าจะเห็นผมทำคลิปอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะ เงิน แค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะฮะ ตัว Anime Royale นะครับ ก็ 900 กว่า map นี้ก็รุ่นๆดอนๆเหมือนกันนะ จริง ๆ map นี้เป็น map ที่ดีนะครับ มันเป็น map ที่มาก่อน Vanguard ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น map ที่มาหลังแบบหลังๆ พวก Defender เนาะสำหรับผมเนี่ยเป็น map ที่ดีนะ แต่ตอนเนี้ยประสิทธิภาพของ map เนี่ยมัน drop ลงเห็นได้ชัดหลังจากที่ Anime Vanguard มันประกาศเปิดมาแล้วคนก็เล่นบูมเลยนะครับ map นี้ก็ประสิทธิภาพในการทำ skill ตัวละครหรือว่าแอนิเมชันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขา drop ลงอย่างมากนะ อันนี้ก็เข้าใจแหละว่าโอเค ทีมงานไม่มีคนจ่ายคนไม่เล่นไม่มีเงินจ้างพนักงานไม่ได้คนทำน้อยเหลือคนทำนิดเดียวก็ประมาณนั้น อันนี้เข้าใจอยู่นะครับเป็นทุก map map ไหนที่คนลดน้อยลง ไม่มีรายได้ก็เหมือน Vanguard นะตอนเนี้ยมีการประกาศเลิกจ้างไม่ใช่ประกาศหรอกก็เรียกได้ว่าคนออกหายกันไปเกือบจะหมด map แล้วเหลือคนทำอยู่แค่ไม่กี่คนนั่นเองนะครับของ Vanguard เนาะอ่ะต่อมานะครับ Anime Last Stand ณตอนนี้เนี่ยผมว่าเป็น map ที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วนะครับในบรรดา Tower Defense Anime ทั้งหมดนะเนาะซึ่งเอาจริงนะ The Boss Studio เนี่ยถือว่าเจ๋งมาก ๆ เลย อันนี้ก็ต้องแยกแยะว่ามันจะต้องมีคนที่คอยตามด่าตามว่าผมอยู่อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่แบบ เออไหนมึงมาเกมกันไงไม่เล่นไงใช่ผมเลิกเล่นไปแล้วครับ แต่คือมันเป็นตอนที่ ตัวแบมสปอตเนาะที่น้องๆรักน้องๆชอบแหละคือต้องแจกโค้ดเยอะๆอะไรเงี้ยสำหรับผมมันทำให้เกมเฟ้อแล้วมันเล่นไม่หนุกถ้าใครทันช่วงแบมสปอตช่วงแรกมันน่าเบื่อจริงๆนะเว้ยคือมันแบบมันก็แค่มี damage คือมึงไม่มี buff ก็เก่งได้มี buff ก็เก่งได้มันน่าเบื่อผมไม่ชอบเล่นเกมเลยที่มันแบบว่ามันน่าเบื่อเข้าใจปะมันเหมือนทุก map ผมเลยเลิกเล่นไปแล้วก็พอเกมมันจะพังแล้วนะตอนนั้นนะครับตัว The Boss Studio เขาก็ได้มาซื้อเกมนี้เอาซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะครับมาซื้อ map นี้ไปก็ถือว่าดีนะแต่ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นตอนนั้นผมกลับไปเล่นทีหนึ่งตอนซัมเมอร์ครับเพราะว่าขอดูหน่อยฝีไม้ลายมือของ The Boss Studio เป็นยังไงซึ่งต้องบอกว่าเขาโตขึ้นอย่างมากแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะตอนนี้นะครับผมไม่ได้อวยเขานะคือ map ดีก็ว่าดีนะครับตัวคนเนี่ยมันต้องดูไปเรื่อยๆว่าเขาพัฒนาไปทางไหนเขาเข้ามาทำแป๊บเดียวเปล่าหรือว่าเข้ามาทำนานอันนี้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่า map เนี่ยเขาจับแล้วก็มีคนเล่นที่แบบว่าอยู่ตลอดเวลานะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับผมคงไม่ได้เล่นแล้ว map นี้ก็เหมือนเดิมครับ Anime Adventure แล้วก็ All Star กำลังจะกลับมานั่นเองอะเนาะอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ map ทั้งหมดนะครับที่เราต้องมาพูดถึงพูดคุยกันคือเอาจริงอะไม่มีอะไรจะพูดหรอก <laughs> เพราะว่าข่าวสาร Anime Adventure กูก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ไงเข้าใจป่ะคือเราก็ไม่ใช่คนวงในไม่ใช่คนที่จะมาคาดเดาว่าเฮ้ยวันนั้นจะมาถ้าคาดเดาไปเดาหวยไหมรางวัลที่1ถูกอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าป่ะมาเดาเกมเปิดไปแล้วมันได้อะไรอ่ะอุ้ยพี่เก่งจังเลยครับ มันไม่ใช่เด็กมัน spoil มันมาเชียร์อย่างงี้ไม่ใช่ป่ะวะมันดูแบบมันดูเฮอร์มอยไปหน่อยอ่ะนะครับซึ่งก็แน่นอนครับ Anime Adventure เขาก็ได้มีการโพสต์ละกันนะ อ่ะ เรียกได้ว่าอยู่ไหนวะใน Sneak ละกันนะครับก็ล่าสุดเนี่ยคือผมก็ติดตามตลอดนะว่ามีอะไรยังไงบ้างคือ Sneak เนี่ยปล่อยมาตั้งแต่วันที่23ธันวาคมนะครับรวมถึงในตัวของตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับต้องพูดว่าหลายๆคนที่ติดตามมาก็ทั้งรู้และไม่รู้เนาะก็ต้องพูดว่าเขา นะฮะโกมุของเราเนี่ยนะครับ @gomudev นะไม่ใช่ @animeadventure นะเว้ยไอ้อันนั้นที่พวกเราดูกันไอ้พวกนั้นน่ะตัวปลอมนะครับเข้าใจป่ะแต่หลายๆคนบอกนั่นของจริงก็พี่อันนั้นของปลอมของจริงอ่ะมันไม่โพสอะไรเลยครับ เข้าใจป่ะโกมุไม่โพสเลยและล่าสุดเนี่ยมันเพิ่งจะโพสครับคุณเข้าใจไหมมันเพิ่งจะโพส5 ชั่วโมงที่แล้วมันเป็นคนที่ไม่โพสอะไรเลยเว้ยโกมุอ่ะซึ่งตั้งแต่เกมปิดหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่โพสอะไรเลยเว้ยตั้งแต่เกมเปิดจนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่โพสเข้าใจปะเนี่ยเพิ่งจะเป็นโพสต์แรกในตัว Twitter ของมันที่มันจะโพสต์นะครับหรือว่าตัว X นั่นเองอะเนาะก็แน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ไม่รู้คือตัวอะไรนะแต่จากที่ดูเนี่ย ผมว่าโอกาส remodel บางตัวละครเนี่ยน่าจะมีแค่พวก My Hero หรือบางตัวที่มันอาจจะมีลิขสิทธิ์ในดีเนาะเรื่องการ remodel เนี่ยประมาณนี้คือมันเป็นภาพ sneak ออกมาผมก็ไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่เนาะอันนี้ถ้าดูมีใครรู้ไหมมันคือตัวอะไรนี่ผมไม่รู้จริงๆนะจอมันบูไหม เป็นไปได้ปะ หัวมันแบบหยิกๆแล้วมันมีถุงมือเป็นไปได้ปะว่าจอมันบูปะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเนาะต่อมาก็เป็นน้องนี่กัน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 นี่ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันเห็นมันเป็นมีมอยู่ไอ้น้องกวางอะเนาะแล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรผมคิดว่าน่าจะเป็น อิจิโกะปะผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าข้างหลังมันเหมือนอาวุธของอิจิโกะหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ ใครที่รู้ก็ลองบอกหน่อยละกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวโกคู อันนี้เป็นรูปภาพเก่าที่เขาแคปมานะ เข้าใจปะอันนี้เป็นรูปภาพเก่าที่แคปมา มันเป็นภาพเก่าเว้ย เพราะว่าถ้าคุณดูภาพใหม่จริงๆอ่ะ มันจะแบบไม่ได้ซูมและภาพไม่ได้เป็นพิกเซลอะไรขนาดนั้น เพราะว่าในปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรูปภาพหรือการเซฟภาพมันก็จะมีรายละเอียดที่แบบดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ Roblox ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเห็นปะเนี่ยรายละเอียดตัวละครเห็นปะมันจะมีน้ำมีนวลมีโค้งมีเว้าอะไรมากมายตัวละครดูดวงตา มันมีดวงตาที่แบบสวยขึ้นนะครับอ่ะคุณดูอย่างโกคูอันเนี้ยมันยังเป็นโมเดลเก่า ผมคิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะ remodel ทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะ สื่อถึงการที่ไม่ re Data หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นการ re-data ที่ทำให้เราคิดถึงของบัฟยูดีก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็บอกมาแค่นี้เว้ยเขาไม่ได้บอกอะไรไปมากกว่านี้นะครับ หมายความว่าในตัว Discord เนี่ย มันก็มีให้เราได้เห็นแค่นี้เลย เข้าใจปะเออ ใครที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองเข้า Discord นี้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็น่าจะอยู่กันอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่น่าจะมีใครกดออกนะ ตามนั้นเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ใครคิดเห็นยังไงกับตัวพวกนี้หรือว่าเป็นตัวอะไรบ้าง แล้วเกมจะเปิดวันไหนทุกคนลองมาคาดเดาดูหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าให้ผมคาดเดาเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะ 25 26 นี่แหละมั้ง หรือไม่ก็อาจจะสิ้นปีเป็นของขวัญปีใหม่ทุกคนได้เล่นกัน เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ 23 ธันวา 24 ธันวาเนาะก็คือต่อเนื่องกันเลยนะครับ มันเหมือนกับอยู่ดีเขามัน 2 วันต่อเนื่องกันก็จริงนะ มันอาจจะดูน้อย แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเริ่มมามีเวลาปล่อย sneak แล้ว หรือว่าเขาเริ่มที่จะเสร็จอะไรแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นนะก็ต้องรอดูว่าน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วเกมจะกลับมาได้ดีหรือเปล่า จะยังคงกลับมาเป็น king ได้ไหมเกมจะสนุกเหมือนอย่างที่ผมเคยเล่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะยังคงน่าเบื่อหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แล้วก็พวก noob to pro pro to noob เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในวันที่เกมเปิดละกันนะครับ เพราะว่าผมเองตอนนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้เล่นเกมอะไรเกี่ยวกับ Roblox เลย แล้วก็ไม่ได้ขึ้น live stream แบบเกม Roblox นะส่วนใหญ่จะไลฟ์เป็น Path of Exile ซึ่งน้องๆเขาไม่ได้ดูกันอยู่แล้ว มันเป็นเกมระดับโลกนะที่เล่นกัน 3 0 0 0 0 0 4 0 0 0 0 5 0 0 0 0 คนทั่วโลกนะครับ แต่ว่ามันไม่เหลี่ยมนะครับ ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นด้วยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Anime Adventure นะ ส่วนตัว All Star Tower Defense เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ประกาศเปิดนะ แต่เขาบอกว่า this winter นะครับ ก็ถ้าหน้าหนาวของเขาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะยาวนานจนถึงประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วแต่ time zone ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ winter ของเขาเนี่ย มันคือ time zone ประเทศอะไรนะครับ ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงอะเนาะว่าจะยังไงก็รอดูติดตามอัปเดตกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ยังไงก็ใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่โอ้โหน่าจะเรียกได้ว่าเดือนนี้ไม่ได้ลง Roblox เลยนะครับ เพราะว่าน่าจะได้เริ่มทำนะครับ เพราะว่าไปตายใน POE มาก็เลยแบบ เอ้ย กูทำคลิปหน่อยละกัน เออ ประมาณนี้นะครับไป่ะ เจอกันครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และใครที่ยังดูอยู่และยังไม่ได้กดติดตามนะหรือว่าเลิกกดติดตามไปแล้ว ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ไม่ต้องเลิกติดตามอะเนาะ ก็อาจจะไลฟ์เกมไม่เหลี่ยมบ้างนะครับ หรือไม่เดี๋ยวก็ต้องไลฟ์เกมไม่เหลี่ยมเยอะแหละนะครับ คุณก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิดไปแล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย